สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ อาจารย์ยโสธรานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์มารับประทานอาหารนะคะที่ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง แล้วก็ได้เห็นการปั้นช้างนะคะ ที่นี่มีการปั้นช้าง สวยงามเหลือเกินนะคะ เป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อันสำคัญนะคะ มีความเกี่ยวโยงนะคะกับ พระราชวงศ์นะคะ พระมหากษัตริย์ไทยในยุคโบราณนะคะ และก็มีช้างเผือกนะคะ และมีตัวละครนั้นก็คือกลุ่มชาวกูยนะคะ ที่มี ความรู้ในเรื่องของคชสารนะคะ มี ความพิเศษนะคะ ในด้านของการจับช้างได้จนเป็นที่มานะคะ จนเป็นที่มาของอนุสรณ์สถานนะคะ ของ วีรบุรุษนะคะ ที่ได้รับความดีความชอบจากพระมหากษัตริย์ จนได้กลายเป็นเจ้าเมืองในปัจจุบัน อันนี้นะคะก็คือ ช้างเผือกนะคะ ที่มีความเชื่อว่าเป็นช้างในตำนานนะคะ เป็นช้างที่มีอำนาจบารมี แล้วก็เป็นช้างที่พระมหากษัตริย์นะคะ ต้องมีไว้สำหรับการครอบครองนะคะ ถ้ามีไว้ครอบครองแล้วก็ถือว่าจัดว่าเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ แล้วก็การเป็นพระมหากษัตริย์นั้นก็สมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าพระมหากษัตริย์จะต้องมี ช้างแก้ว ม้าแก้วนะคะ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปั้นช้างเผือกไว้นะคะ ให้เป็นอนุสรณ์สถานของจังหวัดสุรินทร์ที่สำคัญนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นศาลประกำช้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะจัดอยู่ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าศาลประกำช้างเป็นอย่างไรนะคะ